สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราสองคนนะคะจากช่อง SP Patty Channel <laughs> วันนี้นะคะเช่นเคยเนาะ reaction จากพวกเราสองคนนะคะ สาวเชียงรายนะจ๊ะ วันนี้มา reaction เพลงไทยบ้างนะคะสำหรับใครที่เคยดูแพทจากช่องสามนางแล้ว วันนี้ก็มาดูช่องใหม่อีกทีนึงนะคะ
ค่ะ
เพลงนี้คือเหมือนจะแบบ react ได้ตลอดอะเนาะซึ่ง
ชอบ
ชอบแล้วก็ทุกคนแบบ แน่นอนว่าทุกคนต้องชอบแน่ แล้วก็เหมือนจะมีคนแบบว่าอยากให้ react ของแบบเรื่องนี้ตลอดตลอดอย่างเงี้ยเนาะวันนี้เราจะมา
ใช่
reaction เพลงอะไรจ๊ะ
คั่นกูนะคะ
คั่นกูนะคะ ไป reaction กันเลยจ้า
ผู้ชายหล่อๆทั้งนั้นเลยอ่ะมาชอบกันได้ไงเนี่ย
นี่ MV มันเหรอ
ใช่ MV มันมาจากหนังละครเพราะเราคู่กันอะ
ไม่รู้ว่าเริ่มเมื่อไรมันเริ่มที่ใครยังไงเรื่องนี้ ไม่รู้ว่าเธอเข้ามาหรือว่าเป็นฉันเอง
กำลังงงอยู่ว่า
อันนี้เพลง
ที
MV อะไร
ประกอบละค่รเพราะเราคู่กันนะคะ
เข้าไป
เออเออเออ
อาจเป็นเพราะเรื่องบังเอิญที่ไม่บังเอิญ
มันคนละเรื่อง
ที่ฉัน
คนละเรื่องคนละเรื่อง
ไม่เข้าใจ
เป็นแนวสาววายนะคะ
สิ่งที่ฉันรู้ก็เพียงตอนนี้มีเธอในหัวใจ จะเป็นโชคชะตาหรือความตั้งใจ ที่ดึงฉันและเธอมา
นี่หล่อเนาะ
หน้าฝรั่งฝรั่ง
ใกล้ๆแต่ฉันคิดว่ามันถูกแล้วไง
สายฝอ เวลานางยิ้มอ่ะน่ารัก
ถ้าเราได้รักกัน ไม่อยากให้ใครมาขั้นกลางขออยู่ข้างๆกันไป ที่ไหนมีเธอก็ควรมีฉัน
<laughs>
ทำไมต้องไปมองไกลแค่หัน
โอ้ ยเอ้
มามองกันได้หรือเปล่า
ย
ถ้าหากจะมีอะไรที่ขั้นตรงกลางระหว่างฉันและเธอ
<laughs>
ก็ขอให้มีแค่คำว่ารัก ข้างเธอนั้นต้องมีฉันอยู่เพราะเราคู่กัน
เพราะเราคู่กัน อย่า
อาจเป็นเพราะเรื่องบังเอิญ
น่ารักอ่ะ
ที่ไม่บังเอิญที่ฉัน ไม่เข้าใจ
เหมือนแบบเป็นหอพักมหาลัยเลยเนาะ
สิ่งที่ฉันรู้ก็เพียงตอนนี้มีเธอในหัวใจ
MV มีแค่นี้เหรอ
มีแค่มันสองคนนี่แหละ
จะเป็นโชคชะตาหรือความตั้งใจ ที่ดึงฉันและเธอมาใกล้ๆแต่ฉันคิดว่ามันถูกแล้วไงถ้าเราได้ร
แต่ลูกโป่งน่ารักเนาะลูกโป่งน่ารักเลย คนก็น่ารัก อุ้ยชอบตอนเนี้ย ตอนนี้อะ
กัน
ยิ้ม
เอ้
ยิ้มทีโลกสีชมพู
อยากให้ใครมาขั้นกลางขออยู่ข้างๆกันไป ที่ไหนมีเธอก็ควรมีฉันทำไมต้องไปมองไกลแค่หัน
มันน่ารักอะแกแบบผู้ชายดีดกีตาร์แล้วก็
มามองกัน ได้หรือเปล่า
ดีดกีตาร์ให้แฟนฟังอะไร
ถ้าหากจะมีอะไรที่ขั้นตรงกลางระหว่างฉัน
มีเสน่ห์นะผู้ชายดีดกีตาร์
และเธอ ก็ขอให้มีแค่คำว่ารัก ข้างเธอนั้นต้องมีฉันอยู่เพราะเราคู่กัน
โอ้ ยฟินเลย
เอาดูดิ <laughs> กล้องจะตกพื้นหรือเปล่าอุ้ย
ไม่อยากให้ใครมาขั้นกลางขออยู่ข้างๆกันไป ที่ไหนมีเธอก็ควรมีฉัน
เออ ไอเนี่ยจะเอากางไปเกาะตลอดเลย
ทำไมต้องไปมองไกลแค่หันมามองกันได้หรือเปล่า
มีแนวหวาน
ถ้าหากจะมีอะไรที่ขั้นตรงกลางระหว่างฉันและเธอ
อืม เหมือนคนใส่เสื้อสี
ก็ขอให้มีแค่คำว่า
อะไรอะ สีเขียวไหมสีเขียวหรือสีเทาเนี่ยจะเป็นคนแบบ
รัก ข้างเธอนั้นต้องมีฉัน
ขี้อ้อนอะ
เออใช่
อยู่
คล้ายๆแบบผู้ชายขี้อ้อน
เพราะเราคู่กัน
อุ้ย รักแม่รักแม่ จบไปแล้วนะคะคั่นกูนะคะเป็น music MV ประกอบละครเพลงเพราะเราคู่กันนะคะ
อืม
ตรงกลางระหว่างฉันและเธอ ก็ขอให้มีแค่คำว่ารัก ข้างเธอนั้น
อันนี้
ต้องมีฉัน
เสื้อน้ำตาลนี่พี่ไบร์ท
เหรอ
ใช่
แล้วอีกคนนะชื่ออะไร
ไม่รู้ <laughs> รู้จักแต่พี่ไบร์ท
ใครที่เคยดูหนังเรื่องนี้นะคะเพราะเราคู่กันใช่ไหมแล้ว
ค่ะ จะเป็นแนวสาววายนะคะเป็นชายรักชาย
เออเออเออ อ่าอ่าอ่า ก็นะ ไอซีรีส์นี้ยังไม่ได้เคยดูอ่ะเออยังไม่เคยดูใครที่รู้จัก สองคนอะเนาะเออที่เป็นแฟนกันอะชื่ออะไรก็บอก
พี่ไบร์ทนะคะน้องพี่โบ๊ทน้องพี่ปิ้นหรือเปล่า
อันนี้ติดตามค่ะอันนี้เคยดูอันนี้เคยดูแต่อันนี้ไม่เคยดูนะคะคนไหนชื่ออะไรนะคะใครที่เป็นแฟนคลับและใครที่รู้เนาะก็แนะนำคอมเมนต์มาได้เลยนะจ๊ะ
ใช่ใช่
แนะนำมาได้เนาะมาคุยกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ให้คะแนน
โอ้ให้5 คะแนนเลยค่ะ <laughs> ชอบพี่ไบร์ทนะคะน้องพี่โบ๊ทนะคะชอบพี่โบ๊ทด้วย
<laughs> อันนี้งงค่ะอะไรใครชื่อโบ๊ทใครชื่อไบวะ
คือติดตามในไอจีอยู่แล้ว
เออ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 
อ่า
<laughs> เสื้อสีน้ำตาลใช่ไหมชื่อไบร์ท่เออแพทก็ให้
ใช ใช่
5 คะแนนเย่เนื่องจากเพลงเพราะนะคะ เพลงมันแบบฟังแบบสไตล์แบบไปเรื่อยๆเนาะแบบว่าเหมือนแบบยิ่งถ้าสมมุติเราขับรถเที่ยวอย่างเงี้ยแล้วเปิดเพลงนี้ด้วยสนุกนะทุกคนสนุกจริงๆแล้วก็ชอบพี่อะไรนะพี่ไบร์ทชอบพี่ไบร์ทเหมือนกันนะคะคนที่ใส่เสื้อสีน้ำตาลนะแล้วก็อีกคนก็น่ารักนะเป็นแบบสไตล์แบบผู้ชายขี้อ้อนขี้อ้อนอะไรเงี้ยแบบ
พี่ไบร์ท แต่ว่า
หล่อตี๋ๆ
พี่ไบร์ทจะออกสายฝอนิดนึง
เออสายฟอนะจ๊ะใครชอบสายฟอ แล้วก็ชอบสายฟอเนาะ <laughs> เออ
ฝากติดตามด้วยนะคะ
ฝากติดตามด้วยเนาะสำหรับ MV นี้มันก็ไม่ได้มีอะไรนะแค่แบบเอาลูกโป่งมาวางอะแต่ว่าสี MV อะสวยนะคะแล้วก็เพลงดีนะคะเพลงดีเพลงเพราะฟังแบบสไตล์แบบน่ารักน่ารักเนาะฟังแบบได้เรื่อยๆนะจ๊ะสำหรับใครที่อยากให้พวกเรา reaction เพลงอะไรต่อไปวงอะไรต่อไปนะคะแนะนำเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะขอมากันเยอะๆนะคะอ่ะอุ้มสุดท้ายแล้วฝากอะไรถึง
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราสองคนด้วยนะคะ
จ้าสำหรับเพลงนี้ก็มันเป็นก็สายฝอเนาะสำหรับส่วนมากนะคะทุกคนก็พวกเขาก็แสดงเก่งนะคะอ่ะสำหรับสุดท้ายแล้วนะคะก็อย่าลืมเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย